โอ้โหขนาดผมบวกแล้วเนี่ย เสียงอะไรเมื่อกี้ฮะเสียงอะไรอ่ะ
เลย สวัสดีครับผมเคียวคุณจะได้ไมครับ Lucky Block Roblox แล้วก็เบลส
ต้องเป็นเสียงกวางสิเสียงกวางเขาเขาพูดยังไงอ้าว
ตอนนี้เราก็จะมาสู้กับช็อปเปอร์ครับทุกคน
อ้าวแล้วเสียงกวางเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้เรามาเปิด Lucky Block ไอ้บาสติสโซคิกิแล้วก็โรบอก
มาติโซฮีฮีเดี๋ยวมาติโซฮีอะไรของมึง
งานออกเปล่า
ก็มาติโซไง
เอองานออก
เอออะไรของมึง แล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับเรื่องในวันพีซอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็มาสู้กับตัวช็อปเปอร์เองซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่พี่บอยรู้จักดีแล้วก็เป็นตัวโปรดของพี่บอยเช่นเคยทุกคนอ่ะพี่บอยแล้วซิว่าช็อปเปอร์เนี่ยเขาเป็นอะไรทำอะไรได้บ้างอ่ะเขาเป็นอะไร
ช็อปเปอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่กินผลมังกรเข้าไปทุกคนแล้วแบบรู้สึกว่ามันเป็นพระเอกของเรื่องด้วยทุกคนผมจำได้
หมายถึงว่าก่อนที่มันจะกินคือมันยังพูดไม่ได้ไม่แบบไม่เป็นกวางถูกไหมหมายถึงมันเป็นกวางปกติอยู่ถูกไหม
แบบมันมันแบบมันกินผลมังกรเข้าไปทุกคนแบบมันกลายร่างเป็นมังกรแล้วแบบทำลายเกาะจนแบบลูฟี่ต้องแพ้อะไรเนี่ยคือแบบพระเอกของเรื่องคนต่อไปเว้ยทุกคนจริงๆ
อ๋อ อ๋อโหแล้วคือเรื่องแต่เริ่มเรื่องมาคือมันพูดได้เลยเหรอ
เออแบบมันเจ๋งมากแบบมันปล่อยพลังคือเต่าเลยแบบบุ้ม
ว่า
มัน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 แปลร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยด้วย
กูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วอ่ะแล้วไงต่อมันเป็นอะไรอีกมัน
เนี่ยเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยมันจะไปนี่เว้ยมันจะไปเป็นโฮคังเงะ
คืออะไร
คือจะเป็นแบบโฮคังเงะในเรื่องนารูโตะแบบมันจะแบบจะฆ่านารูโตะ
โอ้คาเกป้ามึงเสียดีดิ
มันกูรู้อ่ะมันก็พูดมั่วซั่วบอกกูรู้จักดีแหมปากตอแหลชิบหาย
แล้วนี่ผมบอกก่อนนะอันนั้นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม
หรือปอบทอ่ะกูพูดมั่วหมดอ่ะ
อ้าว อ้าวดีๆตกลงมันเป็นยังไง
มันแค่หมอในเรือรู้แค่นั้นแหละ
อ๋อคือสรุปเป็นหมอที่จะรักษาฮิวคนใจที่อกหักอย่างเราใช่ไหม
เออมึงว่าของมึงอะสมเพศ
อ้าว ไอ้นี่ดิอ่ามามาเลยอีอะไรนะชื่ออะไรนะช็อปเปอร์เออกูมีไปช็อปเปอร์พีบอลพีแม่งเจอแล้วช็อปเปอร์ชิบหาย กูก็งง
ช็อปเปอร์ขี่รถแรงมากด้วยมัน
เออนั่นแหละมาพร้อมยังพอแล้วเปิดกันเลยปุ๊บ ฮะเออบอยหลังจากคลิปที่แล้วที่เราเปิด lucky block อันซักติโคไปอ่ะไอที่เราได้เพชรทองมาแล้วเรา craft ไม่ได้คือน้องบอกว่ามันเอาไปแลก เอ บี ซี จำได้ยังฮะไอที่เป็น เอ บีซี
อ่า
ให้แลกของเออกูกูเพิ่งนึกได้อ๋อมันมีของให้แลกด้วยว่ะว้ายว้าย
แต่น้องแต่น้องคงลืมไปแล้วว่าถ้ามี เอ บี ซี แล้วก็พี่ไก่ทีจะฆ่าทันที
อ้าวเออถามว่าจริงไหมก็จริง <laughs> ไม่มีใครให้แลกหรอกทำไมกูได้ของเกลืออ้าย ทั้งลาวาทั้งไม้ทั้งว่างเปล่าทั้งโล่งหมอไม่หิว lucky block กูที lucky block กูป่วยไอหมอหิวกูหน่อยว้าย
ได้แต่เกิดใหม่ซะ
lucky pig โอ้ หมูกูเกิดใหม่แต่กูไม่เกิดใหม่มาต่อไปอันนี้กางเกงกางเกงคิงคิงไนท์อ่าใส่แล้วโอ้ยกายที่หายแต่กูได้มาห้าเกาะอันนี้เป็น buff ที่จะไม่ผิดออกเป็นแร่อ๋อปลาแล้วเอาแล้วเผื่อปลาเอาแป๊บนึงทุกคนไหนลองปลาดิอ่าปลาแล้วเป็นไรฮะ เป็นไร
โอ้เจ็บเจ็บจังเลย
อ้าวกูไม่เชื่อแล้วอันนี้ธนูเราบอกก็ยิงไม่ออกเพราะมีธนู What the fuck โอ้โหเครียดบอยทำไมมันไม่มีของเลยวะเดี๋ยวก่อนกูไม่ใช่แล้วบอยมึงทิ้งเหล็กทำไมเหล็กมันก็มีค่ามันก็ไปบวกกี้บอกได้นะเว้ยทิ้งทำไมอ่ะทำไมมัน
ก็แบบเป็นคนดวงดีครับไม่จำเป็นต้องบวก
อ้าวโอ้
อยากอยากได้เศษก็เอาไปครับ
โห อันนี้ดาบอืมเวนอมโอ้โห damage สี่เก้าไหนขอลองแมวดิอ่าไหนลองคนบ้างดิไอ้ลองกวางอ่ะ โอ้โหนี่ขนาดมันบอกกรอบไม่แดงกันได้ไม่โหดเลยเนี่ยโอ้โหมันสวนกูตายเลยมือถือดาบอะไรเมื่อกี้สีเขียวเหรอฮะถือใหม่ดิ
damage ยี่สิบสี่มันต้องถาม
ดาบสีทองอันนี้อะไรอ่ะ
อืม
อ้าวยังไม่ทันดูเลยปลดคนแล้วกูต้องไปค้นค่าสิเฮ้ยไอ้นี่นี่
กูกูคอร์ค่ายยุ่งเลยยุ่งเลย
อ้าวไหนขออย่าเพิ่งฆ่านี่ขอดูก่อนอ่ะ ไหนอย่าเพิ่งฆ่าขอดูเฉย เอ้าอ๋อมันแลก potion มาเออทุกคนดูกูไม่มีของแลกดีแล้วมันได้ potion ไปแล้วทุกคนอันนี้ดาบ damage เอาฆ่าทำไมมาแลกได้แค่รอบเดียวเฮ้ยค่ะ อ้าวก่อแตกเลย <laughs> โอเคอ่ะกูขุดอันนี้แร่บวกก่อนอย่างละสองก่อนนะทุกคนอ่ะแล้วก็เปิดอันนี้อ่ะไม่น่าเมหรอก potion
มีคาถา
hero potion เออแต่ของบอยดีกว่าอ้าย
คาถา คาถา
อ้า ฮะคาถาคาถาอะไรวะโอ้คาถาที่กูถือตอนถ่ายคลิปไอ้ตอนปกคลิปเดี๋ยวก่อนขอบวกก่อนอ้าย
คา ถา
อ่ะอันนี้สองเอ้ยเดี๋ยวนะสองยังเออสองละ แล้วนี่ก็สองอ่ะมาได้ห้าเอ้ยได้เท่าไหร่นะหกสิบอ่ะ อ้าวหกสิบทำไมว่างเปล่าวะแล้วหกสิบอันนี้ล่ะเอ้าก็ได้ทองมาคืนแล้วก็ไปบวกคืนอ่ะถ้าพอบวกคืนมาเปิดอีกก็ได้ทองคืนอ้าวไม่ใช่อันนี้เป็นจอบ What the fuck นี่ขนาดกูหัวเนี่ยโอ้โห กูท้ออันนี้ไม่ใช่ที่เสี่ยงโชคทุกคนเพราะมันจะมีอันนึงที่เป็นฟักทองแล้วมาขุดแล้วมาเสี่ยงโชคแต่นี้ไม่ใช่อันนี้ดาบเอ่อคานานาคาทานา
คา คาตานะ
เออคาตานาเอ้ยคาตานาไอ้คาตานะ <laughs> มันมันเขียนนานะบอยมันต้องนาไม่ใช่เหรอนะเหรอฮะเนี่ยคำนี้ว่าว่าว่านาได้ด้วยเหรอมันอ่านว่านาไม่ใช่เหรอนะ
เออ
<laughs> อ่ะ
คิดว่าคำว่าคาตานะเป็นภาษาอังกฤษปะ
เออภาษาอังกฤษ อ่ะ
ญี่ปุ่น หน้ามึงมันของญี่ปุ่น
What the fuck ผลญี่ปุ่น <laughs> โอ้ยเอาดูว่าขี่ได้เฮ้ยบอย อันนี้เหมือนผลปีศาจไหมเหมือนไหมดูดิ
เหมือนเหมือนเหมือนโรอิสะ
อ้าวเออเฮ้ยเหมือนจริงนะแต่ผลปีศาจมันจะแบบมันจะนูนๆออกมาแต่นี้มันเรียบไปเลยไงเป็นวงกลมเรียบๆอันนี้ดาบโอ้โหโอเคดาบนี่ damage เยอะมากแต่มันคลิกขวาไม่ได้อ่ะที่บอยได้คลิกขวามันจะเป็นของจากไอ้นี่นะทุกคนบาซิโซ อันนี้เป็นหน้า
ไม่โรบอกโรบอก
ใช่เหรอเอาแล้วแล้วทำไมไม่ระเบิดแล้วอ่ะอ๋อโอ้โหกูไม่น่าทักระเบิดเลยอ๋อคือมันต้องโดนพื้นแต่แล้วโดนตัวคนได้เป็นอะไรอ๋อ
เออ เออ
โอเคอันนี้เสื้อเกราะบาติโซแต่บอยบอกว่าเสื้อเกราะบาติโซกากผมจำอยู่นะบาติโซมาใส่แล้วมันโหดนะแต่ทำไมเราใส่มันไม่มี buff เลยวะไม่ใช่มันมี buff หรอวะโอ๊ยไอ้นี่ก็ได้อีกแล้วแหละยา อ้า อ้าเราเป็นเพื่อนกันลืมมาเหรอ อะไรนะชื่ออะไรนะช็อปเปอร์อีช็อปเปอร์กูบอกให้มึงหยุด
อย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กู
อีแก๊สดิมึงว่าหยุดใช่ไหมมึงว่าหยุดใช่ไหมอีแก๊สดิเฮ้ยบอกให้หยุดไม่หยุดกวนส้นตีนนั่นแหละฮะ
อย่าเข้ามาใกล้กู
ฮะ
มึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอ
อ้ายกล่องเพื่อนแต่อีแก๊สดิโอ้ย
มึงไม่ถอดก่อนเหรอ
อ้าย
มาดิ นี่ไง
ไอ้ยี่ดิยิงอยู่นั่นแหละอ่ะอย่าให้กูได้บ้างนะอ่ะขุดเอ็มมารอไว้ก่อน
เหมือนกูกลัวเหรอกูกลัวมากมั้ง
อ่ะอันนี้ damage ร้อยสามเอ็กเอ่อไดไดโชว่าไดเฟรมกูอ่านมั่วอ่ะผมจะได้ที่ยิงแบบบอยเปล่าวะไอ้กล่องบาริโซอ่ะโอ้โหขนาดผมบวกอะเนี่ย เสียงอะไรเมื่อกี้ฮะเสียงอะไรอ่ะ
เลย
อีอ่ะได้เสื้อมาคืนแล้วอ่ะผมใส่เอ้ยเดี๋ยวใส่เสื้อใกล้แตกแล้วกันเฮ้ยพอดีคนมันรวยเสื้อนะ อันนี้เป็นทองโอเค เดี๋ยวไม่ใช่
กูต้องกูต้องกูต้องดีใจกับมึงนะว้าว
ใช่ <laughs> ทำไมเสียงมาดูแบบแบบไม่ร่าเริงเลยวะฮะต้องร่าเริงสิ
มันมีมันมีหมาคนหนึ่งอ่ะกูเรียกตั้งแต่สิบเอ็ดโมงมันมาห้าโมง
ในในช็อปเปอร์ไอ้ในช็อปเปอร์ในวันพี่ได้ช็อปเปอร์ต้องต้องแบบพูดแบบร่าเริงไม่ใช่เหรอฮะฮะสวัสดีลูฟี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
กูช็อปเปอร์เพิ่งตื่น
เอาช็อปเปอร์ตื่นโอเค อ่ะเสียงโชคอ่ะลงไปว้ายเอาเพชรทองเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ บี ซี เพราะเราเรียนรู้จากบอยพูดคำเดิมอันนี้เป็นแวน อ๋อเออว่ะไอ้บอยไม่ก่อนดิ มันไหนบอยมึงลองถือเนี่ยแล้วยิงดิไอ้สีแดงเนี่ยเก็บดิอ่ะมึงยิงมาดิยิงได้ไหมเอ้าเขาบอกเป็นแวนแต่ยิงไม่ได้อะไรวะ
แวนแวนเดลซิ่งเปล่าที่แบบยิงปืนอ่ะ
แวนเฮลซิงเดี๋ยวเดี๋ยวคนละแวนนี่ไงบอยเขาบอกว่าต้องมี ammo ก็คืออันนี้ อ่ะไหนบอยขอลองยิงดูหน่อยอ่ะ ช้าแล้วก็ปัง เป็นไร <laughs> ใส่หัวนี่คืออะไรฮะ
ไม่มีแค่ละมีดีแค่ละเมตร
อ่ะบอยไหนมึงลองยิงกูดิอ่ะกูถอดก่อนดิอ่ะกูอยากรู้มันแรงไหมโอ้โห เฮ้ยรถเยอะอยู่นะแต่ว่า
ก็บอกแล้วมีดีแค่ damage แต่กูไม่เกาะมึงนะครับ
อ่ะ เอาคืนมาแต่ผมไม่น่าใช้เราทิ้งไปเลยกูไม่เอาแล้วอันนี้ไอติมโอเคกินได้ใช่ไหมกูจำได้อยู่โอเคอย่าเก็บนะ
ไม่เอาของขยะจากมึงหรอก
แหมจ้าว้ายอันนี้เหมือนของที่บอยปลาอะไรแต่เนี่ยเป็นสีขาวอะไรอ่ะอ่านไม่ออกมากูเหลือสิบสิบเจ็ดสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวอ๋ออันนี้เหรอบอยที่ยิงแล้วที่มึงยิงแต่ของกูเป็นดอกอ้าวแล้วก็ยิงไม่ออกอ๋อไม่มีธนูต้องเป็นลูกธนูเออกูคนอย่างกูไม่มีอะไรเลย <laughs> กูท้อ ธนูอยู่ไหนอ้าวพูดธนูปุ๊บได้แบบปั๊บเลยอันไหนผมลองยิงใหม่ดิอยู่ไหน อ้าวไปไหนแล้วล่ะไหนขอยองหน่อย อ่ะอุ้ยอ๋อก็คือถ้าโดนตัวคนมันเอาก็ไม่ระเบิดดิแล้วเมื่อกี้อ๋อระเบิดแล้วเอ้าตัวมันจะระเบิดไม่ระเบิดดิกูงงเนี่ย อ่ะอันนี้ดาบคาตานะเดิมเก้ากับหกและหกกับเก้าโอ้ยยังแค่ตกลาวาอีกอ่ะเมื่อยิงกูนะพอเถอะบอย
มั่วซั่ว ไอ้จีมาเลยจีมดูนะมึงดูนะกูกูทำให้ดู
เดี๋ยวกู ฮะทำอะไรไหน
มึงยืนตรงมึงยืนตรงกูนะกูจะทำให้ระเบิดไม่ระเบิด
<laughs> โอเคดูแค่นั้นกูก็รู้แหละ
ดูนะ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 มายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่เห็นไหมมันไม่ระเบิด
ยังไงยังไงยังไงเออยังไงก็ระเบิด
มานี่มาดิมานี่มานี่
เออไม่ดูเดี๋ยวแม่งบ่นกูใช้อีกอ่ะนี่เปิดอยู่ โอ้โหไม่มีอะไรเลยโอ้ย ทำไมกูเกลือจังวะเนี่ยมากูวางไปเลยหกกล่องจะได้จบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ระเบิดซ้ำอีกอ่ะเผื่อนี้ได้ของดีกล่องสุดท้าย เออดีจริง อ่ะสี่กล่องสุดท้ายอ่ะไหนมีอะไรดีบ้างไม่มีอะไรเลยโอ้ยสองกล่องสุดท้าย ฮะได้มือนี้มากรงเล็บ damage แต่มันก็น้อยอยู่ดีบอยบอยได้กรงเล็บมาไหมดูดิกรงเล็บถือแล้วโคตรเท่เลยอ่ะมันเหมือนแบบกรงเล็บแบบไอ้ถุงมือทานอสเลยมึงว่าไม่รู้ดิเคยเห็นไหม
ว่า
บอย
กูรีนมากกว่า
ดูดิ เป็นไงกรงเล็บเอาไปใส่ช็อปเปอร์ไหมเอองั้นเดี๋ยวกูใส่ช็อปเปอร์ก่อนอ่ะผมใส่กรงเล็บช็อปเปอร์นะกูใส่ไปเลยสองมือโอเคเรียบร้อยทีนี้ช็อปเปอร์ก็จะโหดขึ้น
อืม
<laughs> อ่ามาบอยพร้อมยังที่เราจะสู้กับบอสซึ่งบอสเนี่ยผมไม่น่าจะกินไอ้ผองพวกเนี้ยน่าจะกินแค่เรื่องอย่างเดียวก็คือทาโก้อะเอาทาโก้แล้วกันส่วนก่อผมใส่ก่อเอ่ออันเอ่ออันไหนดีวะอันใกล้แตะแล้วกัน อ่ะมาพร้อมยังจ๊ะ ฮะ
พร้อมละ
โอเคพร้อมเลยกันเลยไหนช็อปเปอร์ได้เป็นหมอจะโหดแค่ไหนกันแต่ถ้าเขาเป็นหมอเขาจะรักษาตัวเองได้นะบอยกูว่านะใช่หรือเปล่าอ่ะปาไปก่อน
มึงปรับให้มันมึงปรับให้มันหิวเลือดตัวเองได้ว่างั้น
อ้าวโอ้โหดาบบอยตีไม่เข้าทุกคนโอ้โห ไอ้บอยแตกอ้ายเฮ้ยแต่กูตีเข้าบอยแต่มึงตีไม่เข้าวะดาบกู damage แบบมันมันเป็นสิบหกสิบล้านหรือเปล่าของมึง damage เท่าไหร่ฮะ
damage ร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียว โอเคก็ช็อปเปอร์เขาเป็นหมอ
สู้ๆที สู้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 
เอ้ยเอ้ยเขาเป็นหมอเขาเลยอึดโอเคก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นหมอเขาเลยแบบเขาหาวิธีที่แบบที่จะไปแข็งแกร่งเออเข้าใจไหม นั่นแหละ
รู้งี้ตอนตอนแรกไม่อธิบายอ่ะ
อ่ะ อ้าว <laughs> เรากินบ้าไปดีกว่ามาต่อไปศึกของเราโอเคเดี๋ยวถ้าเราสู้กับเราเสร็จเดี๋ยวเราก็รอช็อปเปอร์อีกสักรอบนึงก็ได้อ่ะ มามาเสร็จแล้วลุยเลย อ้ายอ้าย อ้ายอ้าวมันไม่ตายเฮ้ย
มึงตายแล้วปะ
อ้าวไม่รู้กล่องกูยังไม่แตกเออเอออ้าวเออทำไมไม่ตายอ่ะเอ้าเดี๋ยว what the fuck อ้าย เฮ้ยมันไม่ตาย what the fuck
มึงก่อแดงมะเนี่ย
เอออ่ะ
อืม
มันไม่ตายทุกคนโอ้โห กูก็ไม่ตายอ่ะอ่ะตีกูเลย
อืม
โอ้โหเอาไงเสมอไหม
อือฮึ
เสมอ
มึงจะสู้ไง
อ่ะโอเคครับทุกคนก็ศึกบอลแล้วก็เสมอไปเนาะอ่ะถ้าผมเราถอนเท้ากูถอนเท้าแล้วมึงตีมึงสู้อีกรอบดิ ถ้าถอนเท้า ก็ ก็
ไม่เกี่ยวก่อแดงก็คือชนะแล้ว
ไม่ไม่ไม่คือกูกูกอดแดงแปดอันตอนที่มึงตีกูเรื่องหัวใจมันลดมึงเข้าใจไหมแต่เหมือนแบบกูผลักมึงออกไปแล้วมึงตีไม่ทันแล้วหัวใจกูบริเจตันนะมึงเข้าใจปะเออนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วกูไม่บอกมันไอ้
อุตส่าห์ไม่ตีหลัวหรือว่าไปเกาะแดง บอกข้อมูลกับกูก็ตายดิ
อ้าวก็ก็มึงสงสัยอ่ะ อันอันอันนี้คือโง่ถูกไหม
อืมปกติก็โง่อยู่แล้ว
แล้วมึงเป็นอะไรกินอะไรไม่ตายอะฮะไหนขอดูหน่อยกินอะไรแอปเปิ้ลโง่ๆสีเนี่ยนะ อ่ะ
อร่อยดีนะ
โอ้โห โอเคก่อแดงเต็มสิบขนาดนี้ได้กูก่อแดงแปดอัน โอเคครับทุกคน
อร่อยดีออก
โอเคทุกคนก็สลับคลิปนี้นะครับเราชนะช็อปเปอร์ไปแต่ต่อสู้ช็อปเปอร์เราเราชนะนะอย่าลืมเฮ้ย
แต่มึงแพ้กูนะ
พอพอพอกูสู้เพราะกูเป็นคนสู้แต่มึงไม่ทำอะไรเลย โอเคทุกคนก็ศึกช็อปเปอร์เราชนะไปส่วนบอลแล้วก็แพ้ไปเนาะเพราะว่าเราไปบอกข้อมูลบอยถ้ากูบอกว่าเสมอแต่แรกก็จบแล้วแต่ทุกคนบอกเนี่ยพี่ไอทีเนี่ยมันแบบมันตายแต่มันแบบมันแค่ไม่พูดกับพี่เออผมก็เป็นคนคิดอย่างนี้คอมเมนต์อย่างนี้ผมก็เลยแบบเออบอกความจริงแบบบอยนะทุกคนว่าผมรักบอยไม่ใช่ <laughs> โอเคเลยเนาะ
ใช่ก็ได้บอกให้ชอบลืมกดถ้าใครชอบผมอยู่ใต้คลิปมาจะคลิปหน้าบาย